วันนี้เวลา 14:37 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัย พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิทัยรัตนากร ผู้อำนวยการธนาคารออมสินนำคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารออมสินจำนวน 31 คนเฝ้าถวายการรับฝากเงินเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาธนาคารออมสินครบ 109 ปี วันที่ 1 เมษายน 2565 ธนาคารออมสินถือกำเนิดตามพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติจัดตั้งคลังออมสินขึ้นเมื่อ 1 เมษายน 2456 ทั้งนี้ทรงมีพระราชปณิธานที่จะให้คลังออมสินเป็นที่เก็บรักษาทรัพย์สินอย่างปลอดภัยและฝึกฝนให้ราษฎรรู้จักเก็บออมทรัพย์อย่างถูกวิธี ต่อมาในปี 2489 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะคลังออมสินขึ้นเป็นธนาคารออมสินโดยทรงตราพระราชบัญญัติธนาคารออมสินขึ้นเพื่อรองรับกับความก้าวหน้าของกิจการคลังออมสินและเปิดดำเนินการในรูปแบบธนาคารตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 เมษายน 2490 ปัจจุบันมีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังทำหน้าที่เป็นสถาบันการเงินที่ยืนหยัดเพื่อคนไทยและนำพาประเทศพัฒนาในทุกทางสืบไป วันนี้เวลา 14:55 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระราชทานพระวโรกาสให้นายอรรถพลศรีโพผู้อำนวยการโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์นำครูที่ปฏิบัติงานโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยเป็นเวลา 20 ปีจำนวน 2 คนและ 10 ปีจำนวน 5 คนเฝ้ารับพระราชทานเครื่องหมายที่ระลึกและนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 จำนวน 72 คนเฝ้ารับพระราชทานเหรียญกระดานชนวนและกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทความว่าน่าชื่นชมอย่างยิ่งที่ได้ทราบว่าโรงเรียนภปร.ราชวิทยาลัยได้จัดการศึกษาอบรมที่ดีให้แก่นักเรียนทั้งในด้านวิชาการและคุณธรรมความประพฤติเพื่อเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นไปหรือนำไปใช้ประกอบอาชีพตามความถนัดและความสนใจ นักเรียนทั้งหลายคงจะเห็นแล้วว่าแม้ความสำเร็จที่ได้รับในวันนี้จะเป็นความสำเร็จสำคัญขั้นแรกของชีวิตแต่ก็ได้สร้างความสุขและความภาคภูมิใจให้แก่นักเรียนและครอบครัวเป็นอย่างมากในภายภาคหน้าไม่ว่าแต่ละคนจะเข้าศึกษาต่อหรือจะประกอบอาชีพใดก็ตามขอให้ระลึกถึงความสำเร็จในวันนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจและตั้งใจประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในความดีคือคิดดีพูดดีและทำดีโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคปัญหาต่างๆรวมทั้งพัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ เชื่อได้ว่าหากทุกคนปฏิบัติได้ดังที่กล่าวแล้วย่อมจะประสบความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจในขั้นสูงขึ้นไปได้อย่างแน่นอน